วันนี้ถ้าถามว่ามาใช้มาจากประสบการณ์ที่ว่าได้เห็นก็คือพี่ชายที่เป็นอัมพฤกษ์อยู่นะนากินก็คือว่าแกเดินได้จากปกติอันแกถือไม้เท้าแต่ตอนนี้แกไม่ถือไม้เท้าแล้วเพราะแกมาเอาน้ำเล็กไล่ตรงนี้แหละตรงที่บ้านน้องมิตรหรือว่าบ้านล้านนี่แหละค่ะคือแกเดินได้ล้าน2 ขวบสัก7 เดือนได้แล้วพูดไม่ได้พอมาเอาน้ำนี้ไปกินปุ๊บก็คือล้านก็กลับไปเรียกว่ายายร่าเรียกแม่เท้าเรียกไรต่อไร
ครับ
ก็เลยมันเป็นความดีว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์
ครับ
เชื่อไม่เชื่อเราอย่าลบลู่แต่ว่าอานันต์เขาเรียกว่า บรรพบุรุษหรือว่านานมาแล้วก็จริง ถ้าให้คนคิดได้บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องอยู่กับสิ่งนี้แต่สิ่งนี้ถ้าว่าในตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมตรงนี้นะแล้วแกตรงนี้นะคือเมื่อก่อนนั้นมันมีเขมาที่ไปซึ่งเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็คือนี่น้องยาดามาแล้วก็คือบอกเลยว่าที่ไม่ได้มานั้นก็คือมีภารกิจแต่วันนี้มานั้นเพราะว่
ไปหาเสียงเนาะ
าต้องการว่ามาเคารพบูชานับถือเราไม่ลบลู่ไม่ลบลู่อยู่แล้วเรื่องข้อบัดนี้ทุกวันนี้นี่คนนักเรียนคนจากหูนี่แกมาแล้วเห็นแล้วก็คือมันเป็นสิ่งอะไรที่ว่าประทับใจ
ครับ
คนเทวามีโรคภัยไข้เจ็บนั่นนะคะลองมาเลย
ครับ กลับไม่ รักษาฟรี
รักษาค่ะฟรีเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเทวาอยู่เทวาจิตศรัทธาเพื่อว่าใครที่รวมบุญทำไรก็แล้วแต่เพราะว่าที่นี้นั่นคือเขาไม่เรียกร้องอะไรอยู่แล้วลูกหลานของน้องมิตรนะคะ
ครับ
เลยเพราะฉะนั้นว่าเลยเพราะว่าเนี่ยเห็นได้จากคนมากมายนะแต่เราเอาไปทำเลวเราต้องว่า ทำให้จริงจังเราอย่าเอาไปแล้วหรือว่าพอเพื่อนมาเราก็มาแบบว่า มาตามเพ้อไม่ได้เราต้องมีจิตศรัทธามาด้วยแล้วมันทุกสิ่งทุกอย่างบางสิ่งคนที่เป็นโรคอยู่มันจะได้ง่ายได้คลายนะ
ครับ โอ
อารมณ์เล่กันไปนะ
โอเค โอเคครับ